สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอามือสวัสดีหน่อยดิ อ้าว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้
วันนี้
พบกับเว้าม่วนชวนคุย
วันนี้นะครับเราก็นะครับมาซ่อมคอมให้กับโรงเรียนนะครับโรงเรียน น้องไข่นกใช่ไหมนะครับวันนี้ก็เป็นการรวมลูกศิษย์นะครับไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของผมนะครับนี่ก็นะครับ
น้องไข่นก
by ช่างลีโอนะครับ by ช่างลีโอนี่ร้านไหนครับ
เอ็น ดี Service
ร้าน เอ็น ดี Service นะครับนี่ร้าน เอ็น ดี Service นะครับอันนี้ก็ by ช่างหลังนะครับลูกศิษย์นะครับก้นกุฏิอ้าวช่างที่ไหนครับนี่
สวัสดีครับผม
ผม
เซลแอดไว้ครับผม
เสียไหมว่า เดี๋ยวไว้ครับอ่านี่ครับเดี๋ยวมาดูนะครับ by ช่างชลันทรนะครับนะครับสังกัดชลันทรหันมามึงอยู่ไหนครับช่างอยู่ไหนครับ อยู่ช่างสารพัดช่างนะครับวันนี้ก็นะครับเป็นมือช่างช่างประจำแผนกครับผม <laughs> นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ by ช่างอีกคนหนึ่งครับ by ช่างอะไรครับนี่นะครับอันนี้ by ช่างอะไรครับสวัสดีครับ
ช่างช่างธนะครับ
ช่างธนะอะไรครับ <laughs> ช่างอะไรมึงช่างธนะเฮียอะไรมึง
ช่างบาสครับ
ช่างบาสครับผม by ร้านจากร้านไหนครับ
ร้านสารพัดช่าง
ร้านสารพัดช่างโอ้โหมันมันไม่เอาร้าน เอ็น ดี Service เลยเนี่ยมีเรียวคนเดียว
ไม่ ไม่คือถ้าพังแล้วก็โทษ เอ็น ดี Service
อ๋อเรื่องนี้เขาชอบ เอ็น ดี Service
แต่ผมอยู่สารพัดช่าง
อ๋อนะครับเรามาดูลูกศิษย์ต่อไปนะครับอันนี้ by ช่างนนท์นะครับมาจากร้านไหนครับ
เอ่อสารพัดช่างครับ
สารพัดช่างเอามึงฝึกงานที่ไหน มึงงานที่ไหน
เอ่อสวิตคอมครับ
อ่าเซอร์วิสคอมนะครับนะครับอันนี้ก็นะครับเป็นลูกศิษย์นะครับที่นะครับมาช่วยกันซ่อมนะครับส่วนที่เหลือไอ้ข้างหลังนี่ยังไม่ได้ออกฝึกงานนะครับนี่นะครับที่ไม่ได้ออกฝึกงานนะครับพวกนี้นะครับอันนี้ก็ นะครับ นะครับ สาวนะครับสาวเรานะครับสาวสาวมดนะครับ <laughs> อันนี้ก็มาช่วยนะครับมาช่วยเขียนนะครับรายการนะครับนะนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาดูนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวมาคุยว่าอ่ะช่างอันนี้ ช่องเราวันนี้เราออกมานะครับวันนี้รู้สึกไงบ้างเราออกมาซ่อมคอมให้กับน้องๆโรงเรียนน้องไข่นก
ก็ มีความสุขครับ
มีความสุขนะครับมีความสุข นะครับเป็นลูกศิษย์ที่ลูกศิษย์ผมครับเอาเครื่องปริ้นผมไปซ่อมนะครับนะนะครับตลับหมึกสองอันนะครับ ทำทำไปวางไว้แล้วก็เข้าไปทิ้งนะครับ ไม่เป็นไรครับคุณครูเดี๋ยวผมรับผิดชอบเองครับสุดยอดครับสมมติเป็นลูกศิษย์ผมครับ โอ้โหจะซื้อใช้ด้วยตลับหมึกให้ผมด้วยไม่ธรรมดาครับลูกศิษย์ผมแต่ละคนนี่นะครับดีๆทั้งนั้นเลยนะครับนะ เออ นี่ก็นะครับ กำลังซ่อมนะครับนี่ อาการเป็นอะไรครับ
การเปิดไม่ติดครับ
อาการเปิดไม่ติดนะครับเบื้องต้นต้องทำยังไงครับช่างหลังครับ
ต้องเอา power ใหม่มา test ดูก่อน
ก็ต้องเอา power supply มา test ดูก่อนนะครับผม
ว่ามันเป็นที่ไหน
อ๋อไปที่ไหนใช่ไหม
ว่าที่บอร์ดหรือ power
อ๋อว่าเป็นที่บอร์ดหรือเป็นที่ power ใช่ไหมอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวค่อยมาดูนะครับว่านะครับมันจะเป็นยังไงต่อเนาะนะครับ
นี่ก็จะเป็นเด็กๆของที่ อ่าอะไรนะ อยู่นี่มันโรงเรียนอย่างนะ เออหนองไข่นก นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศของหนองไข่นกนะครับ เป็นยังไงบ้างรู้รู้สึกยังไงที่มีพี่ๆเขามาซ่อมคอมให้
ดี
เอาแล้วจะ ได้เป็น คิดว่ามันจะเล่นเกมดีขึ้นไหม
ดี
ปกติเล่นเกมอะไรกัน
ปีไปไปไป ไป
โดดร่มบ่ สายโดดร่ม เอาตี้เรามาเจอกับพี่ไหมแค่นี้แหละหนึ่งหนึ่ง
ได้ครับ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  ได้เบิร์ดครับ ก็อยู่แล้ว
อันนี้เรียนอยู่มไหนกันครับ
สี่ครับ
ปสี่ อาจารย์สวยไหมอาจารย์สอนสวยไหม <laughs> อาอาจารย์ที่สอนห้องนี้สวยไหม มีแฟนกันหรือยังมีแฟนกันหรือยัง คนไหนมีแฟนแล้ว ไม่ไม่มี <laughs> อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ <laughs> บ๊ายบายหน่อย